สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นชนะจนของพระราชภาวนาวชิรคุณหรือหลวงปู่จื่อ พันธมุตโต วัดเขาตาเงาะอุดมพรอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับผมก็เป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลในจำนวนหลากหลายรุ่นนะครับผมนี่เป็นรุ่นหนึ่งที่ สร้างเป็นเหรียญได้ เหมือนกับหลวงปู่มากที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ชื่อรุ่นก็ค่อนข้างที่จะเป็นมงคลนะครับอย่างที่กราบเรียนไปนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับผมที่ มีพิธีพุทธาภิเษกไปนะครับผมเมื่อวันเสาร์ที่ 25 มีนาคม ปีพ.ศ. 2566 นะครับผมคณาจารย์แล้วก็เกจินะครับผมเข้ามาร่วมพุทธาภิเษกมากมายนะครับผมอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมที่มีการ จัดสร้างนะครับผม ที่มีการละลายเอาชนวนมวลสารของหลวงพ่อพัดหลวงพ่อรวยนะครับผมแล้วก็เกจิอีกมากมายนะครับ มี ชนวนมวลสารพิเศษนะครับผมที่ผสมแล้วก็เจือลงไปใน ทุกๆเนื้อนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายกันนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมเป็นเหรียญที่มีการจัดสร้างแล้วก็แกะบล็อกพิมพ์ได้เหมือนกับหลวงปู่จื่อมากๆนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นเหรียญทรงไข่นะครับผมตรงกลางเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่จื่อในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมสวม ห่มจีวรแบบ เฉียงนะครับผมแล้วก็ ขอบนะครับผมยกพื้นสูงนะครับผมขอบเหรียญ เป็น ปั๊ม หลุบลงไปนะครับผมเขียนว่าชนะจนครับผมก็เป็น คำอำนวยพรนะครับผมให้ เป็นกำลังใจให้กับศิษยานุศิษย์นะครับผมอันนี้จะเป็น เนื้อหาในการ จัดสร้างนะครับผมสำหรับเนื้อนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อกระไหลทองโบราณลงยาพื้นเขียวลงยาขอบนะครับลงยาจีวรนะครับผม นะฮะอยู่ในรายการที่ 46 นะครับผมนี่ครับนี่ ตัวหนังสือด้านข้างครับผมหลวงปู่จื่อ พันธมุตโต วัดเขาตาเงาะอุดมพรอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับผมตรงกลางก็จะประทับเอายัน signature นะครับผมของหลวงปู่นะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับผมอักขระลายตัวธรรมตัวนี้นะครับผม เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นในที่ระลึกวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับผมซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญของหลวงปู่เลยก็ว่าได้นะครับผมนี่ฮะ จะเป็นอักขระลายยันนะครับผมซึ่งก็ลายล้อมด้วย ยันที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่นะครับผมนี่ครับก็จะเป็นจุดพินทุอย่างเงี้ยฮะในลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่ครับอายุ ครบรอบ89 ปีนะครับผมปีพ.ศ. 2566 นะครับผม แล้วก็สมณศักดิ์ของท่านจะอยู่ที่พระราชภาวนาวชิรคุณนะครับผมแล้วก็ลายล้อมด้วยอักขระเลขยันต์อีกทีหนึ่งนะครับผม แม้จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลในรุ่นใหม่นะครับผมสร้างมาจนถึงอัดคลิปนี้นะครับผมก็อายุประมาณ2ปีได้นะครับผมแต่ว่า เกียรติคุณพุทธาคมของเหรียญนี้นะครับผมเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับผู้ที่ดำรงชีพได้รับเหรียญแจกไปนะครับผมก็ปรากฏว่าเกิดโชคลาภมากมายไม่ว่าจะเป็นโชคเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับผมเมตตามหานิยมนะครับผมตลอดจนถึง อุบัติภัยต่างๆก็กลับร้ายกลายดีนะครับผม นี่ฮะ ก็มีการสร้างอยู่ มากมายหลากหลายเนื้อด้วยกันนะครับผมกลับมาที่ ชนวนมวลสารอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็ มีการจัดสร้างโดย คุณป๋องสุพรรณนะครับผมซึ่งคุณป๋องสุพรรณนี้ท่านจะได้ รวมเอาชนวนมวลสารต่างๆของหลวงพ่อพัดนะครับผมของหลวงพ่อรวยวัตโกนะครับผมแล้วก็ ชนวนมวลสารพิเศษจำนวนมากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละเนื้อนี่ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นชนวนชุบทองโบราณนะครับผม นี่ครับ สำหรับพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยครับประกอบไปด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายองค์นะครับผมอย่างเช่นหลวงปู่สมานสุธรรมโมอายุ 91 ปีนะครับผมที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีนะครับผม ก็จะมีหลวงพ่อรวยอาคาสาโรอายุ 89 ปีนะครับผมอยู่ที่ วัด มาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับผมแล้วก็มีหลวงปู่บุญเฮานะครับผมหลวงปู่บุญเฮาสุเมโธ วัดป่าบ้านโพนทองตำบลหาดยาวอำเภอ โพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วก็หลวงปู่จื่อเองนะครับผมเขาตาเงาะอุดมพรหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับผมแล้วก็มีหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับผมเจ้าอาวาสวัด บัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับผมแล้วก็มีพระครูโสพลธรรมคุณาภรณ์หรือหลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโตนะครับผมวงนี้เป็น หลานแท้ๆเลยนะครับผมของ หลวงปู่ ผางจิตคุตโตนะครับผมแล้วก็มี พระอาจารย์พิชาญ สุวิชาโนนะครับผมเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิวัดป่า ศรีพัฒนาจังหวัดชัยภูมินะครับผมแล้วก็มีพระครู ภาวนาภัทรคุณนะครับผมหรือหลวงพ่ออติโชติ ธรรมวโรนะครับผมเจ้าอาวาสวัดพุทธไทยสวรรค์พระอารามหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม นี่ฮะแล้วก็มี พร้อม พระภิกษุสงฆ์นะครับผมอีกจำนวน99 รูปนะครับผมจำเริญพุทธมนต์นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นมหาพิธีพุทธาภิเษกที่หาได้ยากยิ่งนะครับผมนี่ฮะ เหรียญนี้มีการจัดสร้างออกแบบอย่างสวยงามนะครับผม มีการ ต่อโค้ดนะครับผม ไว้ เป็น หมายสำคัญสัญลักษณ์นะครับผมมี serial run number นะครับผมอย่างเช่น องค์ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม serial run number อยู่ในลำดับ รายการที่46นะครับลำดับ591นะครับผม นี่ฮะ สวยงามครับชื่อรุ่นชนะจนนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็น อีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งที่แม้จะใหม่นะครับผมแต่ว่า ประสบการณ์ร่วม2ปีนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมคนที่หาเช้ากินค่ำนะครับผมแล้วก็ในสังคมปัจจุบันนี้ ล้วนแต่ แข่งแย่งชิงกันนะครับในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับผมอาชีพสัมมาอาชีพต่างๆนะครับผมที่แปลกใหม่ก็เกิดขึ้นอย่างเช่นธุรกิจทางออนไลน์นะครับผมก็ต้องการกำลังใจสำคัญในการอธิษฐานนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสตินะครับผมสังฆานุสตินะครับผมที่จะระลึกถึงคุณงามความดีนะครับผมเพื่อที่จะต่อสู้กับ ชีวิตในทางโลกนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้มีเนื้อใหม่ๆในรุ่นชนะจนนะครับผมก็จะนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆเพื่อที่จะได้ศึกษาร่วมกันอีกนะครับสวัสดีครับ